ครับก็เมื่อวาน บ่ายโมง 20หรือ 13:20 น.นะครับ เกิดแผ่นดินไหวที่ มันดาเลย์ประเทศพม่า ทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบ ตั้งแต่ เชียงใหม่ลงมาจนถึงกรุงเทพสมุทรปราการ สมุทรสาคร นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ ที่กรุงเทพก็คือตึก ก็พังถล่มลงมา ทีมช่วยเหลือ ทั้งกู้ชีพกู้ภัย ต่างๆหลายหน่วยงาน ก็กำลังระดม <coughs> ช่วยเหลือค้นหานะครับไม่ว่าทั้งสุนัขทั้ง คลื่น ตรวจจับความร้อน ตรวจสัญญาณชีพต่างๆนะครับทุก วิธีทางนะครับ แต่เมื่อวานเนี้ย ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย แอปพลิเคชันของที่แจ้งเตือน แผ่นดินไหวเนี่ย ไม่แน่ใจว่าล่มหรือเปล่านะ เพราะว่า เข้าไม่ได้อินเทอร์เน็ต เข้า เว็บไซต์ ไม่ได้เลย แต่ว่า Facebook ยังโพสต์อะไรได้นะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตจะช้าไปแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อวานเนี่ยอย่างตอนเนี้ย สถานการณ์ปกติที่ยังไม่เกิดภัยพิบัติรุนแรงเนี่ย เรายังใช้วิทยุสื่อสาร ที่เป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับหรือตัวใส่ซิมการ์ดตัวเนี้ย ยังใช้ได้นะครับ แต่ถ้า ระบบ อินเทอร์เน็ต มันล่ม ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ที่เป็น ความถี่วิทยุ ถ้าเป็นของกู้ชีพกู้ภัยเขาจะใช้เป็นเครื่องดำ นี่มาพูดถึงเครื่องแดง จริงๆแล้วอยากให้มีเครื่องแดง หรือย่านแดงเนี่ยในทุกจังหวัดเลยก็ น่าจะดี เพราะว่าหนึ่งตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพง ประชาชน สามารถใช้ได้ นะครับ ตัวเครื่อง วอแดงที่เขาเรียกกันว่าวอแดงเครื่อง CB 245เนี่ยราคามันไม่แพง แล้วก็การขออนุญาตมีและใช้เนี่ย535 บาท นะครับ การขออนุญาต ไม่แพง ค่าเครื่องตัวนี้ก็1,000 ถึง 2,000 เราสามารถขออนุญาตมีใช้นะครับพกพาได้ นะครับ คือจริงๆเป็นเขาเรียกว่าย่านของประชาชน แต่ว่า จะมี ของกสทช.เนี่ยเขา กำหนดออกมาให้แล้วนะครับ ว่าประชาชนใช้ได้ช่องไหนถึงช่องไหน ของ ประสานงานของกู้ชีพกู้ภัยหรือหน่วยงานที่เอาไว้ประสานงานประสานเหตุ ช่องไหนถึงช่องไหนนะครับ แต่เนี่ยพูดถึงว่า ถ้าเรามีตัว ย่านแดงเนี่ย ในทุกๆจังหวัด ก็ดีน่าจะดีนะครับ หมายถึงว่าสามารถประชาชน มีเครื่องพกไปได้เวลาเจอเหตุหรือขอความช่วยเหลือ ก็สามารถจะใช้ วิทยุเนี่ยเรียกเข้าไปได้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่ในเรื่องของ วอแดงนะครับย่านแดงมันยังมีน้อย ถ้ามีแบบ หน่วยงานที่ประสานกับ กู้ชีพกู้ภัยได้ขอความช่วยเหลือได้อะไรเงี้ย มีทุกๆจังหวัดก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าเรามี เท่าไหร่อะ70กว่าจังหวัด ความถี่มีตอนนี้ย่านแดงมี160ช่องนะครับ ถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาสมมติว่าแบบร้ายแรงเลยนะ โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้เสาสัญญาณมันล่มอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ย เรายังไม่มี อินเทอร์เน็ตดาวเทียม ซึ่งในต่างประเทศ เริ่มมีแล้วนะครับ อันนั้นก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันเป็นใช้ระบบดาวเทียม ถ้าไม่มีอุกกาบาตมาชนดาวเทียมพังก็ยังใช้ได้ แต่ว่าบ้านเรายังเป็นใช้ เสาสัญญาณของโครงข่ายของค่ายโทรศัพท์มือถือนะถ้าเกิดภัยพิบัติเขาก็จะมีเหมือนรถเคลื่อนที่อ่ะเป็นรถโมบาย มันจะรองรับ อะไรเนี่ยความหนาแน่นได้ไม่เท่าตัวเสาส่งสัญญาณตัวใหญ่อะไร ถ้าคนใช้ มากๆเนี่ย สัญญาณมันอาจจะ ไม่เพียงพอ ก็เลย คิดว่าถ้า อย่างตอนเนี้ย นะไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด ถ้ามี ตั้งเป็นชมรม อะไรขึ้นมาหรือ ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.อะไรเงี้ย นะครับมีย่านแดงไว้ให้สำหรับประชาชนเอาไว้แจ้งเหตุประสานงาน เข้ามาด้วย ก็น่าจะดี ไม่ว่าจะเป็นเพลิงไฟไหม้ อะไรเหตุ อุบัติเหตุอุบัติภัย อะไรต่างๆนะครับเพราะว่า ตัวเนี้ยมันไม่แพงและเราสามารถขออนุญาตได้นะครับมาดูด้านหลังจะมีปท.นะครับ ด้านหลังก็จะมีตาครุฑอย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่แพง มัน สามารถจับต้องได้แล้วก็ เราไม่ต้องไปเสีย ค่าอินเทอร์เน็ต ขอแค่ มันมีไฟเลี้ยง ตอนนี้นะครับ หรือถ้าเป็นรถยนต์ นะครับ ก็จะมีเครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง mobile นะครับ เครื่อง mobile ของรถยนต์ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3,000 ขึ้นไปอ่ะ ตั้งแต่ 3,000 ขึ้นไปนะ ก็ มีถ้ามี ตราครุฑกสทช.นะครับ ก็สามารถ ขออนุญาตมีและใช้แล้วก็ขออนุญาตติดตั้งสถานีในรถยนต์ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นตัวเนี้ยเขาเรียก handy นะ handy เนี่ยนะ535 บาท ถ้าเป็น mobile รถยนต์เนี่ยก็คูณ2ก็ประมาณ1,070 บาท ถ้าเป็น mobile เนี่ยขออนุญาตเนี่ย535 บาท แล้วก็ขอตั้งสถานีเนี่ย535 บาท นะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน ไม่ถึง10 วัตต์นะครับ ถ้าเรา ขยายตัววิทยุสื่อสาร ย่านแดงเนี่ยให้มันครอบคลุมในหลายๆจังหวัด นะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้อุบัติเหตุอะไรเงี้ย มัน น่าจะดี มันน่าจะดี เพราะว่า ประชาชนเข้าถึงได้ ง่าย เครื่องราคาไม่แพง ขออนุญาตก็ไม่แพงนะครับ แต่ปัญหาคือ ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่า กรุงเทพเนี่ย ของย่านแดงเนี่ยจะมีอยู่2ช่องหลักๆ ก็คือ ช่อง 76 ศูนย์วิทยุชาลีกรุงเทพ แล้วก็ช่อง 78 ของร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็ ของ ถ้าอยู่ในพื้นที่ปทุม ก็จะเป็นของช่อง 73 นะครับ ช่อง 73 ก็จะมีของร่วมปทุมกับตึงปทุม ใช้ช่องเดียวกัน ครับ แต่ว่าคนละวันกันนะครับ เราก็สามารถแจ้งได้ แต่ เวลาเราไป จังหวัดอื่น หรือที่อื่นที่ยังไม่มีย่าน CB 245 เนี่ย เราก็อาจจะต้องใช้โทรศัพท์นะครับ ซึ่งบางพื้นที่มันเป็นพื้นที่คาบเกี่ยว สัญญาณโทรศัพท์มันอาจจะจับ ไปอยู่จังหวัดนี้ แต่ว่าเขตรับผิดชอบอาจจะเป็นของจังหวัดนี้อะไรเงี้ย ก็อยากให้มีตั้งเป็นชมรมต่างๆนะครับ ขึ้นมาก็ได้ เอาไว้ประสานเหตุกับกู้ชีพกู้ภัย หรือ กู้ชีพกู้ภัยในจังหวัด นั้นๆในอบต.หรืออะไรเงี้ย จะมีย่านแดงไว้ เอาไว้ประสานเหตุอีกช่องทางหนึ่งก็ คิดว่าน่าจะดีนะครับ ข้อดีของวอซิมมันก็คือใช้ระบบอินเทอร์เน็ตและ สามารถคุยกันได้ ไกลนะครับ อย่างสมมติว่าเหตุเกิดภัยพิบัติอะแค่จังหวัดเดียวอะ แต่ว่าจังหวัดอื่นๆรอบๆอะ มันยังสื่อสารกันได้ มันก็มีข้อดี ถ้ามันเกิดภัยพิบัติขึ้นมาจริงๆ ระบบไฟฟ้าขัดข้อง ระบบอินเทอร์เน็ตขัดข้อง สัญญาณโทรศัพท์มือถือขัดข้อง มันก็ ทำอะไรไม่ได้